น้ำจากลำน้ำยวมเอ่อล้นตลิ่งไหลเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนขณะเดียวกันน้ำยังกัดเซาะริมตลิ่งนะคะทำให้บ้านของชาวบ้านเนี่ยค่ะที่บ้านห้วยสิงห์หมู่ที่ 4 ตำบลแม่ยวมอำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนจมแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชมจมลงไปในน้ำหนึ่งหลังสาเหตุเกิดจากมีฝนตกสะสมมาหลายวันนะคะเจ้าหน้าที่ก็เข้าสำรวจแล้วก็แจ้งเตือนประชาชนตลอดลำน้ำยวมให้ระมัดระวังอันตราย ส่วนเส้นทางสู่ชายแดนบ้านเสาหินตำบลเสาหินอำเภอแม่สะเรียงน้ำท่วมก็ทำให้ถนนถูกตัดขาดมีการแจ้งเตือนประชาชนห้ามขับรถผ่านโดยเด็ดขาดเพราะมีความเสี่ยงสูงค่ะ ส่วนที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะเจ้าหน้าที่ต้องใช้เรือเล็กเดินทางนานสักประมาณ 20 นาทีไปที่หมู่บ้านหนองกลาวตำบลชุมแสงสงครามอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกห่างจากฝั่งกว่า 3 กิโลเมตรนำอาหารแล้วก็เครื่องดื่มไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้านหลังจากหมู่บ้านแห่งนี้ถูกน้ำท่วมสูงรถไม่สามารถเข้าไปได้นางทองคำคล้ายสอนชาวบ้านหนองกลาวก็บอกนะคะว่าความต้องการเร่งด่วนคือถุงยังชีพเนื่องจากเป็นหมู่บ้านติดเกาะบางคนไม่มีเรือออกไปนอกหมู่บ้านเด็กนักเรียนก็ต้องเสี่ยงนั่งเรือออกไปเรียนหนังสือในตัวอำเภอค่ะ
เพราะว่าทางที่สัญจรไปมาเนี่ยคือว่าตอนนี้แบบ รถคือลักษณะแบบรถอีโก้งรถไถนาอะไรเงี้ยก็อีกประมาณ2-3 วันอะไรเงี้ยก็น่าจะไปไม่ได้แล้วสำหรับคนที่มีรถมีอะไรเงี้ยก็ยังแบบดีแต่สำหรับคนที่ไม่มีอย่างเงี้ยมันก็แบบการสัญจรมันลำบากมาก แล้วแบบเราต้องอยู่กันอย่างเงี้ยมาหลายหลายปีแล้วแบบไม่มีใครที่จะมาสนใจเราเลยอย่างเงี้ยค่ะ
คือตอนนี้พอน้ำมันท่วมมันเข้าออกลำบากคนแก่เด็กเวลาเจ็บป่วยอะไรมันก็ไปลำบากมันไปทางเรืออย่างเงี้ยมันก็กว่าจะถึงถนนแล้วก็ถนนบ้านเราพอน้ำมันมามันก็กัดเซาะ มันก็ทำให้การเดินทางมันลำบากจริงๆเราอยู่ข้างในเหมือนเราติดเกาะ
ส่วนที่จังหวัดพิจิตรค่ะเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลปากทางอำเภอเมืองพิจิตรเร่งนำกระสอบทรายใส่เรือนำไปเรียงเป็นแนวกั้นน้ำไม่ให้ไหลเข้าท่วมโรงเรียนวัดราชช้างขวัญเพราะว่าจะส่งผลกระทบกับครูแล้วก็นักเรียนแล้วก็คาดการณ์นะคะว่าหากพายุบัวลอยเข้ามาเนี่ยจะทำให้ฝนตกหนักแล้วก็ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นนะคะ ส่วนที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้มีการจัดกำลังขึ้นบินสำรวจสถานการณ์น้ำในบึงบรเพชรและแม่น้ำสายหลักทุกสายทั้งแม่น้ำปิงแม่น้ำยมแม่น้ำน่านแล้วก็แม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อตรวจสอบปริมาณน้ำกักเก็บและประเมินผลกระทบต่อพื้นที่โดยรอบล่าสุดบึงบรเพชรมีน้ำเกินกักเก็บเนี่ยค่ะเกือบ 200% ในขณะที่แม่น้ำทุกสายระดับน้ำยังคงสูงมีความจำเป็นต้องเฝ้าระวังต่อเนื่องแล้วก็แจ้งเตือนประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ลุ่มต่ำริมแม่น้ำใกล้กับเขตบึงบรเพชรขนย้ายสิ่งของขึ้นสู่ที่สูงหากว่าระดับน้ำยังมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นในระยะต่อไปนะคะ ส่วนที่จังหวัดปราจีนบุรีพื้นที่ได้รับผลกระทบแล้วก็คืออำเภอนาดีค่ะน้ำป่าจากอุทยานแห่งชาติทับลานหลากเข้าท่วมบ้านเรือนในตำบลแก่งดินสอบางจุดเนี่ยน้ำสูงกว่า1เมตรนะคะกระแสน้ำเร็วแล้วก็แรงค่ะบางครอบครัวเก็บของไม่ทันทรัพย์สินถูกน้ำป่าพัดสูญหายซึ่งถือว่าเป็นน้ำท่วมที่หนักที่สุดในรอบ10ปีนะคะคุณผู้ชมสูงเท่าอกเลยอะค่ะ นี่คือโอ้โห ระดับค่อนข้างที่จะเป็นกังวลเหมือนกันนะคะ ล่าสุดฝ่ายปกครองร่วมกับอบต.นาดีนำชุดช่วยเหลือเคลื่อนย้ายผู้ป่วยแล้วก็กลุ่มเปราะบางออกจากพื้นที่แล้วค่ะ
บุรีมีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องยาวนาน ทำให้ปริมาณน้ำฝนสะสมเกิน กว่า 100 มิลลิเมตรใน 24 ชั่วโมงนะครับทำให้น้ำป่า ที่อยู่บนเขาไหลทะลักเข้าสู่หมู่บ้านชุมชน ในพื้นที่ตำบลแก่งดินสออำเภอนาดี ในพื้นที่ 5 หมู่บ้านนะครับ มีครัวเรือนได้รับความเสียหาย ประมาณ 37 ครัวเรือนตั้งแต่ 5 ทุ่มของเมื่อคืนนะครับ เมื่อคืนฝ่ายปกครองของเราร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลก็จัดชุดไปช่วยเหลือเคลื่อนย้ายผู้ป่วย
มีข้อมูลจากสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำหรือสสน.ก็เตือนพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังพิเศษเสี่ยงน้ำท่วมจากฝนตกสะสมนะคะช่วง 48 ชั่วโมงในพื้นที่ภาคกลางก็คือตำบลแก่งดินสออำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีเขตบางนาแล้วก็เขตพระโขนงกรุงเทพมหานครค่ะ